เผือกร้อนๆมาแล้วจ้า นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ใครสายเผือกต้องมาค่ะ ต้องโดนนะคะ สักครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำเผือกนึ่งทรงเครื่องค่ะอ้าวเนาะใครที่ชอบความเผือกอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ชอบความเผือกคือชอบความหอมๆของเผือกอะค่ะ โดนใจถูกอกถูกใจแน่นอนจ้าวิธีการทำไม่ยุ่งยากวัตถุดิบไม่เยอะแยะมากมายนะคะ นี่เลยจ้าวัตถุดิบที่การใช้ค่ะ นี่เป็นเผือกหอมนะคะ เผือกอะไรก็ได้ที่เรามีเนี่ยหัวใหญ่ครึ่งกิโลกรัมได้นะคะ การก็เอามาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นไหนที่ว่ามันใหญ่ ๆ มันยาวๆอะค่ะ เราก็พยายามหั่นเนาะมันจะมีผลต่อขั้นตอนการทำนะคะ เตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ บอกเลยค่ะทำทีอย่าทำน้อยๆนะคะ นี่เสร็จแล้วเครื่องที่การจะทรงเครื่องนะคะ ก็จะเป็นกุ้งแห้งเนื้อนะคะ แช่น้ำให้นิ่มเลย การใช้ประมาณ 2 ขีด อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เพราะมันเป็นทรงเครื่องค่ะ เสร็จแล้วเอามาหั่นเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มปริมาณ <laughs> เพราะว่ากุ้งแห้งอ่ะมันแพง โอ้ถ้าเกิดเราใส่เป็นตัวตัวอุ้ยมันดูน้อยเรามาหั่นสักหน่อยนึงตัวหนึ่งหั่นสัก 2-3 ชิ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สับๆหยาบๆแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ ค่ะ ต่อไปเห็ดหอมแห้งแช่น้ำนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบค่ะ การใส่ประมาณ 4-5 ดอกนะคะ มีต้นหอมซอยค่ะ เพิ่มความหอมเข้าไปจ้า ค่ะ เผือกมันมี ขาบมันมีแป้งค่ะ เรามาเพิ่มโปรตีนค่ะ โดยการใส่หมูสับเข้าไปด้วยค่ะ นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยประมาณ 1 ขีดนะ 1-2 ขีดได้อยู่นะคะ นี่หรือใครจะไม่ใส่เลยก็ได้เหมือนกันจ้า นี่ค่ะ วัตถุดิบมีเท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันแบบง่ายๆกันจ้า ค่ะ เตรียมอ่างผสมมานะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ วิธีการทำแค่เคล้าเคล้าคลุกคลุกเองค่ะ ใส่เครื่องที่เราจะทรงลงไปเลยค่ะ บอกเลยค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ เก็บต้นหอมไว้ก่อน หมูสับค่ะ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวสัก 2 ช้อน ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมสัก 2 ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย สักประมาณ 3 ช้อนชา นี่ประมาณนี้นะคะ มันเยอะมันเยอะ พริกไทยป่นนะคะ สักประมาณ 2 ช้อนชา อันนี้แล้วแต่ความชอบ การชอบใส่เยอะๆ มันได้มีความหอม มันก็จะมีความแบบหอมๆ เผ็ดๆ เนาะ แล้วก็มีความหอมๆ ของเผือก มีความนุ่มๆ อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวการจะเคล้าทีเดียวเลย การจะใส่เครื่องทั้งหมดให้เสร็จเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งมันนะคะ ใส่แป้งมัน เราจะใส่ลงไปก่อนสักประมาณ3ช้อน 4ช้อนนะคะลองใส่ไปก่อนค่ะแป้งมันเอาไว้ช่วยในส่วนของการให้มันจับตัวเนาะเพราะว่าเราต้องเอาไปปั้นเป็นก้อนแล้วเสร็จแล้วเราเอาไปนึ่งนะคะ5ช้อนอะประมาณ5ช้อนนะคะ เดี๋ยวเราลองเคล้าดูก่อนถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเติมลงไปได้อีกเติมน้ำเปล่าการจะเติมน้ำเปล่าค่ะสักประมาณ3ช้อนก่อน คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า หอมอะไรรู้ไหมหอมเห็ดหอมใครชอบมากใส่มากได้เลยนะคะในส่วนของเห็ดหอมในส่วนของกุ้งแห้งเนี้ยค่ะ อย่าลืมนะแป้งอ่ะการจะใส่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรพอเวลาเราปั้นแล้วให้มันจับก้อนอ่ะแล้วก็ตอนที่เราเคล้าเราก็ใช้แรงบีบๆหน่อยนะให้เผือกมันนิ่มตัวมันจะได้ไม่ฝืนมือ ไม่ดื้อตอนปั้นไง <laughs> ไม่ฝืนมือ เนี่ยเหมาะมากๆเลยกับเมนูเป็นเมนูกินเล่นให้กับสว ใช้น้ำจิ้มตัวเดียวกับน้ำจิ้มพวกน้ำจิ้มขนมกุ้ยช่ายอ่ะได้เลย หรือจะกินเป็นกินเปล่าๆเนาะเพราะว่าเราปรุงแบบว่ามันมีรสชาติอยู่แล้วก็อร่อย ค่ะสามารถแตะชิมรสชาติได้นะคะเพิ่มเติมปรับแต่งรสชาติได้เลยจ้า การจะทำอ่ะการจะไม่ใส่แป้งเยอะใครเห็นว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแป้งมันน้อยๆเงี้ย ก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้นะนี่การลองจับก้อนให้ดูมันก็จะประมาณนี้ มันรวมก้อนได้แล้วมันรวมติดได้แล้วนะคะ เนี่ยพอเวลาเราปั้นเราไปนึ่งอ่ะเราก็จะปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วก็เอาวางเรียงบนลังซึ้งลังถึงอะค่ะแล้วก็นึ่งพอเวลานึ่งพอเวลาสุกอ่ะเผือกมันก็จะนิ่มมันก็จะกอดกันเป็นก้อนนะคะแล้วก็มันก็จะมีความนุ่มๆชวนกินอ๋อนี่เลยคอเผือกสายเผือกนะคะจะรู้ดีว่าเผือกอ่ะมันอร่อย <laughs> มันอร่อยการชอบกินเผือกชอบกินหัวเผือกหัวมันกินฟักทองอะไรพวกเนี้ยชอบหมดเลย การชิมรสชาติแล้วนะคะรสชาติมีความแบบว่าเค็มๆหวานๆเค็มนำมีความหอมพริกไทยนะคะเสร็จสับเรียบร้อยการก็จะมาใส่ในส่วนของต้นหอมซอยค่ะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะตอนนี้นะการได้กลิ่นอะไรรู้ป่ะกลิ่นเห็ดหอมหอมมากคลุกเคล้าอีกรอบนึงค่ะในส่วนของต้นหอมก็เช่นกันถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะซอยๆใส่ลงไปมันก็หอมดี เครื่องนะคะใครจะใส่เป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมลงไปอีกก็ได้นะคะเนี่ยค่ะการก็จะปั้นเป็นก้อนๆกลมๆแบบเนี้ย แล้วก็ไปวางบนลังซึ้งนึ่งน้ำร้อนๆเดือดๆจัดๆอะค่ะ เวลาปั้นเราก็จะได้เป็นลูกๆแบบนี้ ลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ พอเวลาเราปั้นนะนี่กำให้มันแน่นๆหน่อย มันก็จะไม่สู้มือแล้วแหละมันก็สงบเสงี่ยมเรียบร้อยไปตามระเบียบนะจ๊ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเผือกทรงเครื่องของเรานะคะ มานึ่งกันค่ะ การตั้งน้ำไว้แล้วจ้า น้ำพอร้อนประมาณนี้นะคะ เอาค่ะ ตอนที่การเอาลงลังซึ้งนะ การไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ เอาใบตองรองแบบนี้ เสร็จแล้วก็ฉีกฉีกฉีกใบตองอะให้มันเป็นริ้วๆหน่อย แล้วก็ใช้น้ำมันกระเทียมอะค่ะ ทาทาทาป้องกันการติดการไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เราก็วาง นึ่งเลยค่ะ นึ่งให้ทุกอย่างสุกนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวการจะนึ่งไปค่ะ จนกว่าทุกอย่างสุกนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนสุกกันจ้า ค่ะนี่นะคะ การนึ่งไฟกลางๆมาค่ะ สักประมาณ 10 นาทีนะ ได้กลิ่นหอมโชยมากเลย เปิดฝาดูจ้า นี่ค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว น่ากินมากบอกเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก ถูกอกถูกใจคนชอบเผือกแน่นอนจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันนะ เดี๋ยวเราจะรู้ได้ไงว่าเผือกมันสุก ถ้าเกิดเห็นใกล้ๆเห็นไหมมันจะเห็นปะเป็นชิ้นเผือก เผือกมันจะผุยๆอ่ะ บ้านการผุย <laughs> ผุยหมายถึงมันร่วนมันซุยมันสุกมันสุกบ้านการเรียกผุย <laughs> ใครเรียกเหมือนกันนะคะ มาค่ะมาค่ะ ยกมือมาด่วนๆเลยนะคะ เรียกเหมือนกันผุย <laughs> ค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยอยากชิมมากเลย หอมมากนี่ไปค่ะ จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ ปิดแก๊สเลยจ้า อาหารว่างพร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ เป็นอาหารว่างอาหารจริงได้เลย นึกถึงอะไรเอ่ย <laughs> ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วเนาะนึกถึงขนมจีบก็นึกถึงได้ นึกถึงกุ้ยช่ายก็นึกได้ไม่มีผิดนะคะ นี่เลยค่ะ เผือกนึ่งทรงเครื่องของการนะคะ นี่แบบบ้านๆสูตรบ้านๆทำง่ายวัตถุดิบน้อยๆค่ะ กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแบบนี้น้ำจิ้มกุ้ยช่ายเนาะ วิธีการทำน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ การเคยทำคลิปเต็มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองค่ะ อร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าเหมาะมากๆเลยนะกับสวเนาะเผือกเน้นๆกันไปเลยจ้ารสสัมผัสนะคะของเผือกนึ่งทรงเครื่องเนี่ยค่ะ นอกจากความหอมความหอมนี่มาเต็มร้อยมาเกินร้อยแล้วค่ะ ใดๆนั้นมันจะมีความนุ่ม มีความนุ่มแล้วก็รสชาติการปรุงไว้ไม่เข้มข้นนะการไม่ได้ว่าปรุงให้มันแบบว่า รสชาติกลางๆทานกับน้ำจิ้มอ่ะบอกเลยค่ะ ลงตัวมากมายเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ไม่ยากค่ะไม่ยากนะคะ เอามาแบ่งปันกันค่ะ เมนูง่ายๆจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ